ไปเยียวยาเนี่ยไปตอนที่ดาวตกแล้ว ไปให้กำลังใจ ไปดูพื้นที่อันเนี้ยได้นะเพราะมันไม่ต้องทำงานแข่งกับเวลาละใช่ไหม ก็ไปตอนที่ประชาชนกลับสู่บ้าน ก็ไปตอนนั้นไม่มีใครกระซิบบอก ที่ไปบอก นี่เลย แต่แม่ต้องการ ท่านนายกอย่าไปเลย
ใช่
อย่าไปเลย
ก็คิดว่าที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยดูก่อนที่จะมีวันที่นี้ก็ แล้วเมื่อวานนี้มันก็เลยกลายเป็นภาพดูประดักประเดิมคือก่อนหน้านี้เนี่ยนายกบอกยังทำอะไรไม่ได้ ยังเป็นแถลงนโยบายแต่พอเมื่อวานนี้ อาจจะเปิดประมาณเลย ว่าแถลงนโยบาย หรือเขาบอกว่าก็อาจจะบอกว่าคุณเนี่ย
จะมาแก้เกี้ยววันนั้นเนี่ย ใช่ไหมวันที่บอกว่ายังสั่งการให้เต็มที่ต้องรอแถลงนโยบายก่อนทีนี้พอแถลงนโยบายเสร็จแล้วจะไปเลยนะ
พูดยังไง คือคนเขาบอกตรงๆนะว่าตอนนี้คนเขาจะ มากกว่าทหารนะ ไปเนี่ย ผมว่า มีแต่เสมอตัวผมไม่ได้เป็น ผมก็แค่
ครับ
ถึงเมื่อวานนี้นะครับก็ยังคงมีการท่วมขังน้ำล้นตลิ่ง อยู่ในพื้นที่6อำเภอนะครับได้แก่อำเภอแม่สายแม่ปานหลวงแม่จันเชียงแสนเชียงของและอำเภอเมืองนะครับ ทำเองเนี่ยที่ทั้งหมด
เรามีไปแล้ว4คลิปถูกไหมก่อนหน้า
ดังนั้นเมื่อยังเหลือเกินฝีมือ AI กล่าวหาว่าเพื่อไทยใช้คะแนนตก ของ AI จากนั้นเลย จะเปิดอีกหนึ่งคลิป เป็นคลิปลุงหมายเลข5เราต้องช่วยกัน ถอดรหัสนะครับว่าไอ้คลิป5ฝีมือ AI หรือฝีมือใคร เอาอย่างนี้ไหม
เปิดจริงใช่ไหม
เปิดจริง
ฉวัดเฉวียนนะเนื้อหาของคลิป5เนี่ย
คือชีวิตของคนแก่คนนี้ หมกมุ่นแต่ไอ้เรื่องเงินเงินทอง เรื่องทวงเงินทวงทองเรื่องถูกลูกหลานโกงเงินโกงทอง
ก็คนมาฟ้องเยอะอ่ะ
เอาละครับ
คนมาฟ้องกันเยอะ
เอาละครับ
พร้อมไหมคะ
อีกคลิป หมายเลข5คลิปลุงเชิญครับ
เชิญค่ะ
ผมไม่มีความจำเป็นจะต้องไปพูดอะไร แล้วผมก็ไม่ได้มีอะไร เงินมาจากไหนก็ทีแรกก็เงินของผมเองผมก็เป็นเงินของผมเองนะทีนี้ แล้วผมก็เห็นความสำคัญ จ่ายเงินผมเฮ้ย พี่เอาตังค์มาจากไหนวะนะแล้วพี่จ่ายเราเพื่ออะไรผมเปล่านะไอ้ห้างนี่คุณเข้าใจด้วยนี่นะผมก็กล่าวว่า ก่อนเป็นคนไหนข้อมูลนั้น แล้วผมเคยเรียนนายเคยเปิดเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่า ผมอาจจะ จ่ายเงินให้เด็กๆเป็นเดือนไม่งั้นนะ มันรู้สึกว่า มีปัญหา นะผมเคยเรียนมาถึงตรงว่าผมก็เลยคิดว่า อันนี้ความตั้งใจผมนะก่อนจะมาถึงวันนั้น ความตั้งใจผมคิดว่า ภายจากเดือนนี้ไปเนี่ย ผมจะเริ่มแจกสตางค์ นะแต่ก็ไม่ไปแย่งของใครไม่อะไรทั้งสิ้น ผมคิดของผมอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยประจวบพอดีกับว่าวันนั้นเนี่ย นะ ผมจ่ายตังค์ เขาก็เลยก็แค่นั้นเอง นะก็แค่นั้นเอง
สามคำ คำที่หนึ่ง เอาเงินมาจากไหน
มีคำถามมีคนถามเลยเนี่ยสองคนนี้เป็นคนถามเอาเงินมาจากไหน
คำที่สอง โอ้เขาเห็น
ใครอ่ะ
เขาถามว่าเอาตังค์มาจากไหน แล้วเอามาแจกเพื่ออะไร คำที่สาม
ค่ะ
มันก็แค่นั้นเอง มันก็ แค่นั้นเองนายอย่าคิดเยอะ นายอย่าไปเชื่อไอโอ หรือเปล่า ว่าที่จริงแล้วฟังตามเรื่องนะน่าจะเป็นเรื่องที่ ผู้ชายคนหนึ่ง เอาเงินไปแจกใครก็ไม่รู้เป็นไรเนี่ย
แจกอะไรก็ไม่รู้นะอ่ะ
ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ถูกเรียกว่าโอไปเห็นเข้าก็ถามเอาตังค์มาจากไหน
เออเอามาแจกอ่ะ
เอามาแจกเพื่ออะไร จะสร้างซุ้มของตัวเองจะสร้างอาณาจักรซ้อนอาณาจักรใช่หรือไม่ เรื่องก็เข้าหูผู้ชายอีกคนหนึ่งสูงวัย
ก็ต้องมาถามซะ
ชายสูงวัยเสียงพื้นฐาน เข้มๆถ้าใช้ศัพท์บ้านๆก็คือเสียงเขียวเลย
เออ
เอาเงินมาจากไหน
นั่นไงถาม
ไอ้ที่แจกเนี่ยเอาเงินมาจากไหน
ถามคนที่คุยด้วยผู้สนทนาไง คงมีมาเข้าหูแหละหรือมาฟ้องอ่ะคนฟ้องเยอะ
ด้วยความเคารพนะในทางการเมืองนะด้วยความเคารพอธิบายกันนิดนึงในทางการเมืองนะ เงินมาจากไหนไม่ใช่ประเด็น
ค่ะ
ประเด็นอยู่ตรงนี้ใครถือเงินแล้วเดินไปแจก
ค่ะคนนั้นน่ะได้เครดิต
ดูให้ดีนะ เงินมาจากไหน ไม่ใช่ประเด็นประเด็นก็คือใครถือเงินแล้วเดินไปแจก หมายความว่าใครถือเงินแล้วเดินไปแจกเนี่ยจะมี power จะมีบารมีมากกว่าเจ้าของเงินใช่ไหม
ใช่
โอเค
ตามนี้แหละ
ดังนั้นเมื่อเห็นกันทั้งภาคไม่ใช่เมื่อเห็นกันทั้งบ้านก็ไม่ใช่อีกเมื่อเห็นกันทั้งประเทศก็แล้วกัน
เออ
ว่าผู้ชายคนนี้ถือเงินไปแจกเป็นไรเนี่ย
จะให้ใครไม่รู้นะ
เอาเงินมาจากไหน
ว่าแจกได้เยอะแยะขนาดเนี้ย
เงินก็ให้กูหรือเปล่า ถ้าเงินก็ให้กูหน้าที่
แจก
แจกเงินเป็นหน้าที่กู แล้วไอ้ที่มึงจะแจกเอาเงินมาจากไหนเงินก้อนนั้น ของไป ผมคิดอะไรครับครับคิดได้เยอะ
เอาเกี่ยวกับ
มั่งเมียมั่งเมียมั่ง แต่เรื่องเงินเงินทอง
ก็ประเด็นทวงเงินทวงทองนั่นแหละ
เอากันให้มันครบดังนั้นย้อนกลับไปฟัง คลิปลุงเวอร์ชันหมายเลข2กันอีกสักครั้งหนึ่ง
ที่เปิดไปก่อนหน้านะอันนี้เปิดไปแล้วแต่ลองฟังกันอีกรอบค่ะ
เชิญครับ
เดี๋ยว จะให้กูลาออกจากหัวหน้าพรรคเหรอ ฮะ ไม่เกี่ยวนะจำไว้ แล้วแบ่ง เงินแบ่งทอง